เวลา 17:38 นาที วันที่ 3 มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึง เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ บรรพชิตจีนและยวนถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ ตั้งอยู่บนธรรมศิลา เทียนเท่าพระองค์ ในตู้ข้างธรรมศิลา ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมศิลา ด้านพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงยืนหน้าพระราชอาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธี วางบนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคม เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ ท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงคม เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ ที่หน้าธรรมศิลา ทรงกราบจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบ แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์สงฆ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม แล้วทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนแท่น ซึ่งตั้งอยู่ตรงพระทวารกลาง แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเงิน แก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่โหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์ ก่อนเสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงเสด็จเข้าพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้ารับเสด็จ ประทับพระราชอาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดเทียน พระมหามงคลที่พระแท่นพระนพดลมหาเศวตฉัตรเล่มที่ตั้งอยู่ด้านพระราชอาสน์ เทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพดลมหาเศวตฉัตรด้านพระราชอาสน์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูป เทวรูป นพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ ด้านพระราชอาสน์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดเทียน พระมหามงคลที่พระแท่นพระนพดลมหาเศวตฉัตรเล่มที่ตั้งอยู่ ด้านหน้าพระบรมวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เทียนเท่าพระองค์ในรูปข้างพระแท่นพระนพดลมหาเศวตฉัตรด้านพระบรมวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและธูปเทียนบูชาพระพุทธรูป เทวรูป นพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ ด้านพระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ พานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่หน้าพระแท่นพระนพดลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงหลั่งทักษิโณทก ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่เครื่องนมัสการ หน้าพระแท่นพระนพดลมหาเศวตฉัตรทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้ารับเสด็จ เสด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ